โอ้ สะสมแบบนี้ขายได้หลักล้านหลักล้านละสิ <laughs> ยังครับ แต่อนาคตไม่แน่สะสมไว้ก่อน และหากสะสมเป็นชุดแบบนี้ให้ครบเสร็จถือว่าเป็นเรื่องดีมีมงคลยิ่งแล้ว ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี สะสมเหรียญดีมีมงคลหายากไว้ อยากขายให้ได้ราคาเป็นแสนเป็นล้านต้องสะสมเป็นชุด ไปขุดเจอแบบนี้จะมีคนรับซื้อไหมน้อ เหรียญ1สลึงพ.ศ. 2467 จะต้องมีเหรียญ2สลึงพ.ศ. 2462 และต้องมีจุดหลังคำว่าสยามิน นั่นมีราคาที่นักสะสมตามหาเล่นกัน เป็นการมาร์กไว้ว่ารุ่นการผลิตที่มีราคาของเงินมีราคาแพงณในขณะนั้น จึงมีการลดสัดส่วนส่วนผสมของเงินต่อทองแดงเป็น 65 ต่อ 35 ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงถึง 3 ครั้งใหญ่ในขณะนั้น และเปลี่ยนแปลงมาจนถึง 50 ส่วน 50 ในปีพ.ศ. 2462 เลยทีเดียว และต้องเก็บอีก1พ.ศ. คือเหรียญ1บาทพ.ศ. 2460 ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นชุดเหรียญประวัติศาสตร์ที่ทุกท่านควรคู่เก็บสะสมเพื่อสิริมงคล สนนราคาที่ จุดจุดจุด เป็นแสนเป็นล้านในอนาคตครับ ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่โตหลงกรุงแชร์ทุกเรื่องราวเพื่อสาระและบันเทิง